โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะ เพื่อนๆวันนี้ม้าม่วงก็จะมาเล่นเกมใหม่นะ ของค่าย PG นะทุกคนก็เป็นเกมใหม่ล่าสุดเลยนะ ชื่อเกมว่า Wild Coaster นะทุกคนก็อารมณ์แบบ สวนสนุกนะทุกคนเนี่ยมีรถไฟเหาะด้วยธีมเกมก็ประมาณนี้ไปลุยกันเลยดีกว่ามา รีวิววันนี้ก็มะม่วงพกงบมาอยู่ที่ ห้าพัน นะทุกคนก็จัดหนัก จัดเต็มไปเลย เบ็ดร้อยไปก็วันนี้ รีวิวล้วนๆนะทุกคนก็ จะบอกว่าเกมมันเป็นยังไงบ้างละกันนะ เล่นพอแบบว่าให้รู้ว่าเกมมีอะไรบ้างนะ ก็เป็นทรงจ่ายแล้วก็เพิ่มตัวคูณนะทุกคน เกม PG ปกติ เดี๋ยวเรามาดูไอ้สัญลักษณ์ตัวแพงดีกว่ามา ก็นี่นะ ตัวแพงสุดจะเป็นรถไฟเหาะนะทุกคนนี่เลยเรียงตามนี้เลยรถไฟเหาะ ชิงช้าสวรรค์นะ ไป ประมาณนี้นะทุกคน สัญลักษณ์ที่แพงที่สุดคือรถไฟเหาะ รู้ไว้แค่นี้พอ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะทุกคนตัว Y มันจะแบบว่าเนี่ยมันเป็นจำนวนครั้งนะเพื่อนมันจะมีตัวเลขอยู่เหมือนแบบว่า มาถึงมันจะมีให้สาม สามรอบใช้ได้สามรอบอ่ะทุกคนอารมณ์ประมาณนั้นนะเหมือนพวกตลาดน้ำไทยอะไรอย่างนี้นะ ที่ว่า Y จะอยู่แบบสามรอบสี่รอบอะไรเงี้ยแต่เกมนี้เหมือนจะฟิกไว้ว่าสามรอบนะทุกคน Y นะ โหแล้ว Y แบบยับเลยดิ เฮ้ย นี่ไง อย่างนี้จ่ายสามรอบแน่นอนนั่นแหละ มีรอบที่สี่ไหมเออสิบมาไม่มาว่ะทุกคน พันสี่สวย เกมนี้ก็ซื้อฟรีเกมได้ด้วยนะเพื่อนๆแต่ว่าวันนี้มะม่วงจะมาหมุนธรรมดาเอานะทุกคนนะ big win ครั้งแรกของเราอ่ะเพื่อนๆก็วันนี้มะม่วงก็เล่นอยู่ที่เมกาเกมหกห้านะทุกคนเกมใหม่เลยของ PG เนี่ยใครอยากลองไปเล่นก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะทุกคนสำหรับเกมใหม่เกมนี้นะ ของเมกาเกมหกห้านะทุกคนก็มากันแล้ว โอ้โหเคเต็มแผงแต่ไม่จ่าย เฮ้ยไปไปมามากลับมาเท่าทุนทุกคนกำไรนิดหน่อย เอาละ ถือว่าจ่ายใช้ได้นะจ่ายดีใช้ได้อยู่ ต้องไปลองกันเอานะ บางคนอาจจะจ่ายโหดกว่านี้ก็ได้นะใครจะไปรู้นะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะทุกคนที่มาม่วงมาเล่นนะก่อนหน้านี้ไม่ได้ไปลองเลยก็คือมาเล่นแล้วก็เล่นให้ทุกคนดูไปเลยแล้วกันนะ รู้พร้อมกันเฮ้ยเมื่อกี้นี้ชิงช้าสวรรค์นะตัวแพง อันดับสองนะเฮ้ย เอาเรื่อง big win ไปดิสองพันแปด แต่ตอนนี้ โหขึ้นมา เจ็ดพัน แล้วหรอ อยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะเข้า free game นะทุกคนจะได้เห็นนะว่า free game มันเป็นยังไงนะ scatter ก็น่าจะต้องสี่ตัวนะทุกคนรูปแบบเกมมันเป็นแบบนี้ก็น่าจะสี่ตัวแหละ อืม เริ่มเงียบ แต่จ่ายดีใช้ได้นะทุกคน หมุน bet ร้อยก็ เป็นกำเฮ้ยเฮ้ยมี feature ว่ะทุกคน ถ้าวายอยู่ทั้งบนทั้งล่างมันจะเต็มแถวใช่ไหม โอ้โหแต่อันนี้มี scatter ขวางแต่ว่าไม่ได้ใช้อยู่ดีนะ แถวลึกไปหน่อย โอเคเรารู้ feature มันละเฮ้ยแล้วเข้า free game เลยอย่างนี้สวยดิ มา ดูกันดีกว่าทุกคนตอนนี้มี เจ็ดพัน แล้วถ้า free game นี้ ได้กำไรหรือว่าขึ้นสักหมื่นหนึ่งก็ เลิกนะทุกคนเราก็ถือว่ามารีวิวเนาะ เฮ้ยอ๋อ free game มันวายมาแล้วจะอยู่ค้างนะทุกคนจนกว่าจะใช้หมดนะคิดว่านะ แต่อยากได้แบบบนกับล่างอะได้ปะสักสองแถวติดกันอะไรอย่างเงี้ย บนล่างแถวสองแถวสามแถวสี่ได้ปะ <laughs> ถ้ามาทั้งบนทั้งล่างมันจะกระจายเป็นวายเต็มแถวนะทุกคน เคมา เออ ให้มันได้ใช้หน่อย โอเค มะม่วงก็คิดว่า ฟีเจอร์ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะทุกคนก็ มีแค่นี้แหละ free game ตัวคูณก็เพิ่มเรื่อยๆไม่ลดนะแล้วก็วายอยู่ค้างนะทุกคนมาอีกห้าหมุน ดูดิมันจะจ่ายเราเท่าไหร่อย่างนี้เคไหลต่อเต็มแผงสวยอุ้ยขึ้นหมื่น เอาดิมาแล้ว big win ไปดิครับช็อตนี้เท่าไหร่ สามพันสองร้อย สวย อีกห้าหมุนมีวายอยู่หนึ่งตัวไม่รู้จะได้ใช้ไหมอยู่ไกลซะเหลือเกิน โอ้ยเหลืออีกสองหมุน คูณหกเองอะตอนเนี้ยเอ้ยได้ใช้ว่ะ เฮ้ยขออีกได้เป้าอีกสองหมุน เออไม่พันหกสวยอุ้ยแล้วคิวเต็มแผงไม่สองพันเฮ้ย ดีแล้วทุกคนสวยเลย mega win ไปดิหมุนสุดท้ายยังไงไส้กรอกยังจ่ายอยู่ไม่พันแปด อ้าวเลิกดิครับรออะไรโอเคก็ เกมใหม่ประมาณนี้เลยทุกคนโอ้ยได้ดีอยู่เนี่ยทำไปเล่นไปนะ พกมา ห้าพัน ได้มา หมื่นแปดพัน นะทุกคน เอาเรื่องเดี๋ยวปาเสร็จอีกแปดสิบนะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาลองเล่นเกมนี้นะที่เมกาเกมหกห้าเหมือนกับม้าม่วงนะก็ เกมใหม่จากค่าย PG ล่าสุดเลยนะทุกคนก็ Wild Coaster นะ ก็ใครสนใจก็กดลิงก์ด้านใต้คลิปได้นะทุกคนสำหรับวันนี้ม้าม่วงก็คงพอแค่นี้แล้วเพื่อนส่วนเพื่อนๆคนไหน อยากขอให้เล่นเกมไหนเกมอะไร bet เท่าไหร่ค่ายไหนก็คอมเมนต์มาขอกันได้นะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ม้าม่วงก็คง ไปแล้วทุกคนก็ เจอกันครับผมบ๊ายบาย